สวัสดีครับเข้าสู่ช่องซีทยากรพรมเนตรครับเล่นการ์ดกันนะคะววิธีเล่นยังไงทำให้ชนะนะคะ นะคะ จะบอกเลยครับวิธีมีการ์ดกี่ใบทำให้ชนะนะครับ ถ้าคนเล่นการ์ดอย่างนี้นะครับหรือโปรแกรมหรือว่าการ์ดที่มันมี เอช พี ใช่ไหมครับว่าคำว่า เอช พี อะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ถูกแล้วครับสีแดงๆเห็นไหมครับ ตรงนั้นเวลาเล่นการ์ดที่เป็น เอช พี ใช่ไหมครับ เวลาเราได้ตัว โหดๆใช่ไหมครับอย่างเช่นตัวนี้ครับ เนี่ย เวลาเราเล่นใช่ไหมครับ สมมติว่าเล่นเป็นแบบห้าใบใช่ไหมครับถ้าตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ใช่ไหมครับ ก็เก็บไว้แล้วก็ ถ้ามีตัว อย่างนี้นะครับ นะคะ เนี่ย มีการอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราเราอยากลงตัวนี้เป็นอันดับแรกนะคะ เราต้องเก็บไว้ใช้ตอนหลังเผื่อฉุกเฉินครับเราต้องลงตัว ที่อ่อนๆก่อนครับสมมติว่าเขาเขาลงตัว ตัวนี้ใช่ไหมคะ เนี่ยเราก็จะถ้าเขาลงตัวที่เออ มัน มีพลังน้อยกว่าเราก็ชนะไปนะคะ หนึ่งครับ เวลาเล่นการ์ดตัวโหดใช่ไหมครับ อย่าต้องลงการ์ดตัวโหดเป็นทีหลังสองครับเก็บไว้เป็นตัวฉุกเฉินเผื่อเราไม่เหลือการ์ดสักใบเราจะ เราก็จะได้ชนะ แล้ว แล้วเราก็ จะ พอเราเหลือการ์ดตัวนี้ตัวสุดท้ายใช่ไหมครับและทุกคนน่ะ แล้วก็ หลายใบแล้วก็ อาจชนะแล้วเราก็จะไปต่อได้ค่ะ มีแค่สองข้อนะคะ แล้วก็ ถ้าเราได้ตัวระดับกลางใช่ไหมคะ เก็บเก็บไว้ใน ตอนที่ ฉุกเฉินนะคะ เพราะว่าหนึ่งมันจะ ลงตัวไหนก็ได้หรือ เก็บไว้เป็นตัวฉุกเฉินครับ สองก็คือเราจะ เป็นตัวสำรองของเราได้ครับ มีแค่สองตัว ส่วนตัวที่พลังน้อยครับ ก็คือ ดูนะครับเนี่ยหนึ่งร้อยเนี่ย คือตัวที่พลังเก็บน้อยที่สุดในการ์ดของผมเลยครับ อันนี้มันอาจจะเล็กกับหัวหน่อยนะคะ มันเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วิธีเล่นตัวนี้ใช่ไหมครับ เรา เราควรจะ สมมติว่า ถ้าเรา เออมีการ์ดประมาณเนี้ย ที่มีพลัง ไม่ใช่สิ ตัวเนี้ยครับ ที่มีพลัง เออน้อยเหมือนกันนะครับ ดูอย่างนี้นะครับเวลาเราเล่นเหลือสองตัวใช่ไหมครับ เลือกตัวที่น้อยที่สุดสมมติว่า อันนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบใช่ไหม อันนี้หนึ่งร้อยหกสิบนะครับ แล้วก็ลงตัวหนึ่งร้อยหกสิบไปก่อนครับ เนี่ยลงไป แล้วเขาก็จะลงอย่างนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ วิธีเล่นการ์ดแบบทำให้ชนะ แต่ก็ไม่ได้รับรองร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ บ๊ายบาย
Fly me.